เขินหนัก แอฟอ่านข้อความบนเค้กวันเกิดและคำอวยพรจากกรรชัยและแม่ชม เบื้องหลังรายการสามแซบได้มีการปาโมเมนต์วันเกิดแม่แอฟทักษอรมาแบบรัวๆ เลยในอินสตาแกรมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เห็นคลิปน่ารักน่ารักที่น้องเกลนำทีมยกเค้กมาเซอร์ไพรส์แม่แอฟ และล่าสุดกับคลิปที่เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday แม่แอฟนะคะ ซ้อมงานแต่ง 3 ปีข้างหน้า รักค่ะ #3แซ่บ #Polyplus @แอฟทักษอร @ชมพู่ @กรรชัย แล้วก็ทำเอาทุกคนกรี๊ดกราด ตั้งแต่ข้อความบนเค้กที่เขียนเอาไว้ว่า หมอดูทักว่าเนื้อคู่ชื่อนนท์จ้า และหนุ่มกรรชัยก็ยังบอกว่า อีก 3 ปีพี่จะไปงานแอฟนะ ส่วนแม่ชมก็อวยพรได้ฉ่ำเหมือนเดิม และในตอนท้ายก็ได้มีน้องเกลคนเดิม มาเป่าเค้กให้อีกเช่นเคย รวมไปถึงแฟนๆที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่น แทบนี้คุณแม่แอฟสวยมาก หุ่นดีเลิศมาก มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ปังๆในทุกเรื่องนะคะ 3 ปีรอฟังข่าวดีนะคะ เนื้อคู่ชื่อนนท์จ้า หมอช้างหมอดูแม่นช่ำๆ มีความสุขไปด้วยเลยจริงๆค่ะ ฉ่ำๆทุกปีเลยนะคะ พี่หนุ่มอย่าลืมใส่ซองแม่แอฟ1 ล้านนะคะ ชอบเค้กมากค่ะอีอี ชื่นใจจังค่ะ แต่พี่หนุ่มคะผ่านไป1 ปีแล้ว เหลือแค่2 ปีค่ะ พี่หนุ่มคะไม่ถึง3 ปีค่ะ1 ครึ่งเองค่ะ คำบนหน้าเค้กถูกใจ อาทิตย์หน้า3 ปีเลยได้ไหม เค้กงานแต่งหรือเปล่าคะเนี่ย แต่งปีหน้านี้เลยค่ะ พ่อหมอช้างจับไมค์เหมือนอวยพรในงานแต่งแล้วค่ะ รอ3 ปีแป๊บเดียว โพลีพลัสคือตัวแทนหมู่บ้าน ฉ่ำมากค่ะ ฉ่ำจริงๆ คำอวยพรแม่ชม โพลีพลัสทำถึงตลอด เค้กโดนใจใช่เลย เนื้อคู่พี่แอฟชื่อนนท์จ้า อีอี ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ